สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนละกันนะครับสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนสู่เพจของเด็กผีสายอวยนะครับผมตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นส่วนตัวหลังเกมครับเมื่อคืน <coughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอย่าลืมนะครับทุกคน กด Subscribe กดไลค์ช่องเล็กๆให้เราหน่อยนะครับ LSW แฟนผีครับ แน่นอนครับเกมเมื่อคืนนะครับเป็นผลสกอร์ที่ ผมเองนะครับผมก็ไม่พอใจเท่าไหร่กับผลงานของทีมที่เปิดบ้านแล้วเสมอกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลนะ สำหรับผมเองผมไม่พอใจเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของรูปเกม เกมรับกองกลางเกมรุกคือมันดีแล้วอ่ะมันขาดแค่อย่างเดียวคือ คุณทำให้บอลเข้าประตูไม่ได้สำหรับผมนะเหมือนกับเกมที่เราเจอโอเบเนียเลยครับผมเหมือนกันเลยนะครับผม ทำยังไงบอลก็ไม่เข้าประตู การจบสกอร์ไม่คมเองครับผมการเล่นจังหวะสุดท้าย ไม่ลงล็อกกันเองหรือไม่ perfect เองผมว่ามันเป็นอะไรที่ ผมเอง ยัง ข้องใจกับวิธีการเข้าทำของอีริกเทนฮากอยู่ว่า เขาจะสามารถปรับรูปแบบนะครับแต่ละคนในการเล่นนะครับสามารถเข้าทำจบสกอร์ได้ดีขนาดไหน เรามาดูรายตัวกันดีกว่าครับเพราะว่าในรูปเกมของเมื่อคืนนะครับอาจคงจะมี ช่องหลายช่องเพจหลายเพจทำไปแล้วนะครับ ถ้าผมจะสับรายบุคคลนะครับผมเมื่อคืนเดวิด DKR ครับผมยังคงเป็นคนสำคัญนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับการเซฟลูกยากๆของเขาเมื่อคืนนะครับ DKR พยายามที่จะออกบอลสั้นมากขึ้นนะครับผมว่า DKR น่าจะได้อยู่ต่อในยุคของอีริกเทนฮากต่อไปครับตอนนี้ก็30 31 32ไหม หรือ30ผมไม่แน่ใจในอายุของ DKR นะประมาณนี้ละกันนะครับในช่วงวัย30นะครับผมว่า DKR ยังคงเล่นได้อีกสักประมาณ 2-3 ปีนะครับเพราะว่ายังคงเป็นคนสำคัญนะครับผมในแผนการของอีริกเทนฮากแล้วก็น่าจะเป็นคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะสำหรับนายด่านนายทวารชาว สเปนนะครับเดวิด DKR ถ้าผมจะพูดถึงเดวิด DKR เมื่อคืนคือเล่นดีครับ DKR เล่นดีมากนะครับผมการออกบอลด้วยเท้ารู้สึกว่าแม่นยำขึ้นนิ่งขึ้นนะครับผมการออกบอลยาวรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับเข้าหัวเพื่อนมากขึ้นนะสำหรับเดวิด DKR นะครับการเซฟลูกยากๆก็เราไว้ใจเดวิด DKR อยู่แล้วนะครับผมสำหรับในเรื่องของการเซฟลูกยากๆนะครับ คู่เซนเตอร์นะครับผมทั้งราฟาเอลวารานทั้งลิซานโดมาร์ติเนสเข้าขากันอย่างดีนะครับผมบล็อกลูกยิงสวยๆได้นะครับดักจังหวะสวยๆได้ค่อนข้างดีทั้งคู่เลยนะครับ ปีกซ้ายขวาไม่ใช่ปีกซ้ายขวา แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับลุคชอกับทางเดียโก้ดาโร่วันนี้เติมเกมลุกไม่เด่นเลย การเติมเกมลุกทั้งสองคนนะผมบอกได้เลยว่า ไม่รู้สิ ถ้าปกติเนาะถ้าเราเห็นมาเลเซียกับทางเดียโกดาโรเราจะเห็นดาโรเล่นเกมรับมากกว่ามาเลเซียแล้วมาเลเซียจะพยายามดันสูงถูกไหมพยายามขึ้นไป press สูงนะครับช่วยทางปีกซ้ายนะครับแล้วก็ดาโรก็จะพยายามในการดันขึ้นไปด้วย เราจะเห็นรูปเกมประมาณนี้แล้วการเติมเกมรุกของแบ็คทั้งสองฝั่งจะดีกว่านี้แต่เมื่อมันเป็นลุคชอกับทางดาโลเหมือนทั้งสองคนเล่น play safe อะพยายามเล่นเกมรับให้มากๆเข้าไว้ เกมรุกนะครับการเติมเกมการสอดเข้าไปจ่ายจังหวะสวยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ยากเมื่อคืนรายการวิ่งทั้งสองคนสำหรับผมนะ ยากมากในการวิ่งเข้าไป สอดเข้าไปตบจังหวะสุดท้ายนู่นนี่นั่นทั้งสองคนเล่นได้สำหรับผมไม่โอเคนะในเรื่องของการเติมเกมรุกแต่ว่าในเรื่องของเกมรับครับเมื่อคืนเล่นได้ค่อนข้างดีทั้งสองคนเลยนะครับทั้งลุคชอทั้งเดียโกดาโร่นะครับส่วน3ตัวตรงกลางนะครับผมมิดฟิลด์ตรงกลาง3คนนะเกมรับคาเซมิโร่โอ้โห ก็ยังคงต้องปรับตัวนะ คาเซมิโร่นะยังต้องปรับตัว อยู่ดักจังหวะสวยๆได้หลายครั้งก็จริงครับแต่ก็บางจังหวะนะครับโดนเลี้ยงผ่านง่ายๆโดนจ่ายผ่านง่ายๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นลูกที่เขาแบบกำลังจะสวนกลับหรือว่าลูกที่เขาแบบ เขาเรียกว่าไงกำลังจะ โต้กลับเราเร็วๆอะไรประมาณเนี้ย มันจะมีคาเซมิโร่นะครับอยู่จังหวะสุดท้ายเสมอทุกคนสังเกตดูนะ เพราะฉะนั้นครับการอ่านเกมของคาเซมิโร่ครับความเก๋าเกมของเขาอ่ะมันช่วยการยืนตำแหน่งของกองกลางตัวรับได้แล้วก็ช่วยสกรีนแผงตรงหน้า สี่ back four เราได้อย่างดีเลยแต่ว่าบางทีนะครับผม มันจ่ายผ่านง่ายๆมากเกินไปบางทีนะครับผมโดนคู่ต่อสู้เร่งจังหวะนิดเดียวอย่างเงี้ยคาเซมิโร่มักหลุด ยังคง ต้องปรับตัวกับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปนะคาเซมิโร่นะก็ต้องรอครับรอให้เขา top form นะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับคาเซมิโร่สำหรับผมนะครับ เฟร็ด โดนด่ายับเลยนะครับไม่ว่าแต่ละเพจแต่ละช่องด่าเฟร็ดยับเลยนะครับว่าเฮ้ย มันมีลูกที่เฟร็ดได้ยิงอ่ะลูกนั้นนะโอ้โห ผู้รักษาประตูก็ไม่อยู่ประตูโล่งๆยิงออกเฉยเลย ก็มันน่าจะเข้ากรอบอะครับพูดแค่นี้คือ ลูกนั้นอ่ะ มันเป็นลูกที่มาคาราฟอร์ดอุตส่าห์ไปฉกมาได้ จากผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลแล้ว อีเฟสมันทำเสียอีเฟสแม่ง คือบอลมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเฟสอ่ะบอลไปตายที่เฟสบ่อยมากนะครับบอลจาก เซนเตอร์บอลจากคาเซมิโร่ฝากไว้กับเฟสเฟสจ่ายต่อไปไม่ได้ เฟสทำบอลเสียทำบอลลั่นเฟสจ่ายติดอะไรประมาณนี้คือมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากสำหรับผมนะสำหรับเฟสเมื่อคืน แต่ถ้าเรามาพูดในข้อดีของเฟสครับ พลังงานตรงแดนกลาง เฟสสำคัญครับการบีบ press นะครับตรงแดนกลางเฟสสำคัญครับ เขาจะเป็นคนที่วิ่งเข้าใส่ก่อนเพื่อนเสมอ แล้วเพราะว่าข้างหลังเขามันมีคาเซมิโร่ไง ที่คอยสกรีนข้างหลังให้เขาอยู่แต่เมื่อบอลที่ แต่ถ้าเกิดหลุดมาจากเฟสแล้วมันจะถึงคาเซมิโร่ถูกปะ มันหลุดตลอดเลย <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะเข้าบอลก่อนตลอดนะแต่มันก็หลุดเกือบจะ 100% บล็อกได้ไม่กี่ครั้งถูกไหม นั่นแหละนะครับคือเฟสแม่งน่าโดนบ่นแล้วก็บ่นให้เฟสไปเลยนะครับสำหรับเฟสนะบรูโน่ เฟร์นันเดสเมื่อคืน ยังคงสำคัญในแผนการเล่นของเอริกเทนฮากครับเขาอยู่ในทุก play ในการเล่นที่เราจะเปิดเกมรุก ผมพูดอยู่เสมอว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสครับสำคัญกับแผนเอริกเทนฮากเพราะว่าหนึ่งเลยเขาสำคัญตอนที่เอริกเทนฮากหรือทีมกำลังเปิดเกมรุกครับ บอล จะอยู่ที่บรูโน่หรือไม่ก็บรูโน่จะอยู่แถวๆนั้นเสมอ สังเกตดูแต่เมื่อคืนนะครับฟอร์มของบรูโน่นะถ้าพูดถึงฟอร์มนะ drop ครับ จ่ายบอลเสียมีนะครับผม จ่ายไปแบบจังหวะ 50-50 ตรงขอบเขตโทษแล้วบอลล้นบ้างบอลติด คู่แข่งบ้างอะไรประมาณนี้ เยอะนะครับสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสสำหรับผมนะ ส่วนข้างหน้า3คนนะครับผม มาคาราฟอร์ดลงมาทีหลังอันนั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งบ่น จารอนซานโช อันโตนี่นะครับผมแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับ มันเป็นเกมที่พี่โดจบสกอร์ไม่ได้อีกแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าพี่โดเรียกความมั่นใจมาได้แล้วแต่ถ้าเกิดพี่โดไม่ได้ยิงต่อเนื่องความมั่นใจนั้นมันจะหายไปหรือเปล่า เป็นห่วงครับเป็นห่วงพี่โดเป็นห่วงพี่โดจริงๆนะ เพราะผมเป็นคนที่ชื่นชอบพี่โดหนึ่งคนนะครับ ก็ การเล่นกับเพื่อนผมว่าวันนี้พี่โด drop ต่ำมากเกินไปนิดนึงอะ อย่างที่ BBC ลงไหมที่ให้พี่โดคะแนนน้อยๆแล้วคอมเมนต์บอกว่าพี่โด ลงมาเชื่อมเกมบ่อยเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้ตรงในกรอบเขตโทษอ่ะมันไม่มีกองหน้าตัวเป้าเป็นเป้าให้กับ ปีกซ้ายปีกขวาหรือ playmaker ได้จ่ายบอลเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับผมพี่โด drop ลงมาต่ำมากเกินไปอะไรประมาณนี้แต่ที่ผมเห็นนะลงมาเชื่อมเกมอ่ะดีแล้วครับแต่อย่าลงมาบ่อย <laughs> มันบ่อยไปจริงๆคือพี่โดไม่ได้บอลนะข้างบนแล้วก็พี่โดพยายามจะลงมาเล่นข้างล่างนะครับตรงตำแหน่งของบรูโน่ เฟร์นันเดสลงมาเล่นด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย ทีเนี้ยตรงในกรอบเขตโทษนะครับมันก็จะไม่มีหน้าเป้าให้กับบรูโน่ให้กับรัตให้กับซานโชให้กับอันโทนี่ได้จ่ายบอลเข้าไปเข้าฮอตเข้าชาร์จอะไรประมาณเนี้ยพี่โดก็จะเล่นตรงนี้มากเกินไปหน่อยสำหรับผมนะ ส่วนนะครับผม อันโทนี่ ผมว่าเขาเป็นนักเตะหน้าเดียวมากเกินไปละตอนเนี้ยนะครับคือไม่รู้สิเลี้ยงไปตัดเข้าซ้ายจะปั่นอย่างเดียวอะ สำหรับผมนะ คือ100 ล้าน คุณเป็นนักเตะค่าตัว100 ล้าน panic buy หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ คุณเป็นคนที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมต้องการ ผมว่าเขาควรนะ ไม่ใช่น่าจะ เขาควรจะเล่นได้หลากหลายมากกว่านี้ครับสำหรับอันโตนี่นะ เขาควรจะเล่นได้หลากหลายมากกว่านี้ โอเคครับ3นัดแรกเข้ามายิง3นัดติดเลย เป็นนักเตะคนเดียวมั้งที่เปิดตัวกับทางแมนเชสเตอร์แล้วก็ยิง3นัดติด แต่ ถ้าคุณจะยิงได้แค่ท่าเดียวอ่ะ คือเข้าซ้ายแล้วปั่นเนี่ย เข้าซ้ายแล้วปั่นอย่างเงี้ย คู่ต่อสู้เขาอ่านออกดิ ถูกไหม เมื่อคุณยิงขวาขวาคุณไม่เอาอ่าวเลยอ่ะ อันโตนี่ต้องบอกงี้นะ ขวาแม่งไม่เอาอ่าวเลย ต้องเข้าซ้ายอย่างเดียวอ่ะ อันโตนี่สำหรับผมนะ ส่วนเรื่อง play การเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยมันโอเคอยู่ครับในแผนการของเอริกเทนฮาก แต่เมื่อเวลาคุณจะยิงอ่ะคุณต้องล็อกเข้าซ้ายตลอดอ่ะ แบ็คคู่ต่อสู้ก็เดาทางถูกครับ มือประตูก็เดาทางถูก ผมว่าอันโตนี่ต้องเล่นได้หลากหลายมากกว่านี้ครับสำหรับผมนะ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็บอกผมหน่อย เนาะนะครับจาดอนซันโชวันนี้นะครับผม ยังคงเป็นลูกรักของผมเหมือนเดิม ทางฝั่งซ้าย การพาบอลขึ้นมา การเลี้ยงจี้คู่แข่ง perfect ทางผมนะ perfect ผมเห็นจาดอนซันโชเล่น กับเปลี่ยนเอามาคารัฟฟอร์ดลงมาเล่น ผมยังชอบจาดอนซันโชมากกว่า นะสำหรับฝั่งซ้าย เพราะว่าเขาสามารถแบบเลี้ยงจี้ได้ ล็อกหลบ1-2ได้ แต่ถ้าเป็นมาคารัฟฟอร์ดเล่นฝั่งซ้าย เพื่อนๆนึกภาพตาม เลี้ยงติด แตะบอลยาวๆวิ่งอะไรประมาณนี้ มันจะเห็นภาพนั้นทันทีสำหรับมาคารัฟฟอร์ด แต่ถ้าเป็นจาดอนซันโชครับ เขายังมี play การเล่นกับเพื่อนเล่นกับบรูโน่บ้างเล่นกับกองหน้าบ้าง ชิ่งกันเข้าไปในกรอบเขตโทษ ผมว่าจาดอนซันโชเล่นได้เนียนกว่าและทำได้ดีกว่าสำหรับผมนะ นี่คือทั้งหมดของวันนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการบ่นให้ทีมที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางนิวคาสเซิลสลิกาดงแล้วเสมอ0-0ยิงประตูไม่ได้นะครับผม การทำเกมรุกอนุบาลมากสำหรับผมนะ ไม่ดีนะเมื่อคืนเป็นเกมที่ไม่ดีสำหรับผม ใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะครับ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีไซอวย มีด่าบ้างมีอวยบ้างนะครับเพื่อนๆ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปแล้ว